ใบเลื่อยจิกซอว์ที่ต่อกับสว่านนี่นะครับ การใช้งานได้สะดวกเลย สั่งซื้อในเว็บ Shopee Lazada ตัวไม่กี่บาทนะครับ มาดูกันครับในกล่องมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับ ก็จะได้เครื่องตัว ตัดแบบจิกซอว์ที่ต่อกับสว่านนะครับ ใช้ในการ ตัดไม้หรือตัดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีตัวจับเพื่อความสะดวก แล้วก็จะแถมใบเลื่อยมาแบบนี้ สำหรับเครื่องนะครับในการใช้งานก็จะต่อกับสว่านเนี่ยนะครับ บนหัวเป็นเดือยแบบนี้ แล้วด้านล่างของเครื่อง ครับก็จะใช้ต่อกับ ตัวจับ เพื่อให้มีความสะดวกในการใช้งานโดยการหมุนเข้าไป เมื่อหมุนเสร็จเรียบร้อย มาดูใบเลื่อยกันครับ ใบเลื่อยที่ให้มาก็จะมีใบเลื่อยอยู่3แบบ 3แบบนั้นก็จะมีใบเลื่อยตัดไม้2อันแบบสั้นและแบบยาว แล้วก็จะมีใบเลื่อยในการตัดเหล็กคงจะตัดเหล็กได้แบบบางๆนะครับ เหล็กหนาคงไม่ได้นะครับ ฟันทีแบบนี้ สำหรับการใส่นะครับ ใส่กับตัวน็อตยึดแบบนี้ บิดขึ้นนะครับ แล้วนำใบเลื่อย นะครับ ใส่ลงไปในรู แล้วก็บิดกลับมา ก็จะทำให้ใบเลื่อยที่ใส่ไปยึดติดแน่นเลยครับ จะถอดออกก็บิดนะครับ ก็ถอดออกมาได้ สำหรับการใส่สว่านก็ใส่บนหัวบนเดือยแบบนี้ ใช้กับสว่านโรตารี่หรือสว่านไฟฟ้าได้เลยครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ความแรงของสว่านนะครับ ที่จะใช้ ในการตัดไม้ เนี่ยนะครับ ถ้าสว่านโรตารี่ก็ใส่บนหัวแบบนี้ สว่านโรตารี่ก็จะแรงนิดนึง เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราลองไปลองดูครับ สำหรับการตัดไม้ นะครับ การตัดก็จะสะดวกยิ่งขึ้น ผ่อนแรง ในการตัด เนี่ยครับ แบบนี้ครับ จับยึดได้สะดวกเลย ตัดไม้ได้ง่าย ก็ขึ้นอยู่กับความแรงของสว่านด้วยนะครับ เมื่อตัดไม้แล้วเราลองตัดท่อก็ได้ครับ ท่อ PVC ของเรา เนี่ยครับ ก็ตัดใช้งานได้สะดวกเลย ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถหาสั่งซื้อมาใช้งานได้นะครับ อย่าลืมฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ